สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับลูกค้าที่มาจากนครราชสีมา ที่เข้ามาชมสินค้าของเรานะคะ เราทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีนะคะ แจกน้ำเสิร์ฟน้ำนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำกับลูกค้าที่ต้องการสินค้าต่างๆนะคะ แต่วันนี้ค่ะลูกค้าเคาะแล้วค่ะว่าวันนี้ต้องเป็นพาเลทเท่านั้นพาเลท hand lift ตัวเด็ดตัวดังของเรานะคะ ซึ่งพาเลทตัวนี้เป็น automatic hand pallet พาเลทไฟฟ้านะคะ สามารถยกน้ำหนักได้ถึง 500 กิโล ยกได้สูงถึง 1.7 เมตร อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องตรวจเช็คสภาพของสินค้าก่อนนะคะ ตรวจเช็คอะไหล่ทั้งหมดนะคะ อุปกรณ์เสริมนะคะที่ใช้กับตัวเครื่อง โดยเราจะมานั่งนับทีละตัวนะคะ แล้วก็แพ็คแพ็คแพ็คสินค้าให้กับลูกค้านะคะ ก่อนที่จะนำส่งให้กับช่างค่ะ เพื่อตรวจสอบดูนะคะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีการทำงานปกติไหมนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเช็คตัวเครื่องอยู่ โดยเราจะเช็คนะคะ และก็ตรวจสอบระบบการทำงานว่ามีการทำงานที่ปกติไหมก่อนที่จะนำส่งให้กับลูกค้าค่ะ ขอสอบถามลูกค้าหน่อยดีกว่าว่าประสบการณ์ที่มาซื้อของกับ C.S.B เป็นยังไง
สวัสดีค่ะพี่มาจากไหนคะ
มาจากนครราชสีมาครับ
วันนี้พี่มาซื้ออะไรคะพี่
มาซื้อ พาเลทไฟฟ้า
เอาไว้ใช้งานอะไรคะ
พี่จะเอาไปยกผ้าใบเต็นท์ครับ
อ๋อแล้ว
ผ้าใบเต็นท์ขึ้นรถ
รู้จักร้านเราทางช่องทางไหนบ้างคะ
เนี่ยที่พี่ดูมาก็จะเป็น Lazada TikTok
อ๋อ แล้วบริการของร้านเราเป็นไงบ้างคะพี่
อ๋อดีครับประทับใจอยู่
ขอบคุณมากค่ะไว้อุดหนุนอีกนะคะพี่
ครับ ได้ครับ
ลูกค้าพูดแบบนี้พนักงานก็ชื่นใจเลยค่ะ รีบยกสินค้าเนี่ยขึ้นท้ายรถทันที <laughs> บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานและมีการรับประกันบริการหลังการขายเต็มที่เลย 1 ปีเต็ม มีปัญหาอะไรสามารถมาตรวจเช็คกับที่ทาง C.S.B ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ลูกค้าจากนครราชสีมา ไว้มาอุดหนุนกันอีกนะ